ปีเก่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ปีใหม่กันอย่างเต็มตัวแล้ว แล้ว Black Clover Mobile เกมที่เรารักเนี่ยก็มีในส่วนของตู้มาให้เราเปิดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็คือทางฝั่งของเคียวโตะกับคาวโนะนั่นเอง เราจะเปิดหรือไม่เปิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับ ว่าตัวละครเนี่ยมันเหมาะกับทีมมากแค่ไหนนะ แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของถ้าเกิดเรามีทีมนี้แล้วเนี่ยเราสามารถข้ามตู้ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับผมยาวยันถึงนู่นนะครับแอสตาปีศาจนู่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในทีมนี้เนี่ยมีตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางไลน์ซี่การ์ดอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ มาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วก็คือโนเอลซิลวานั่นเอง ไม่ต้องห่วงครับความสามารถของโนเอลเนี่ยเด่นชัดกันอยู่แล้วในเรื่องของการลง dungeon ทั่วไปแล้วก็พวกสาย PVE ทั้งหลายแหล่นะครับที่เราฟาร์มแล้วก็เอาไว้ตีบอสกันนั่นแหละแทบจะลงดันอุปกรณ์ได้หลายทีมมากๆเลยครับยกเว้นทีมสีฟ้านะอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันแพ้ทางด้วย ในส่วนของความสามารถของโนเอลเนี่ยทุกคนน่าจะพอเข้าใจกันอยู่แล้วนะเนื่องจากว่า barrier ที่แบบว่าโอ้โหแทบจะมิดหลอดเลือดเลยนะครับมันโหดมากๆตรงนี้แหละเอาไว้ป้องกันได้ แล้วถ้าเกิดเราปลดล็อกถึง 5 ดาวปุ๊บเนี่ยถ้าศัตรูโจมตียังแถมโต้กลับได้ด้วยนะครับโต้กลับด้วย skill เนี่ยแหละครับ skill แรกที่เราใช้กันเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเดือดจัดๆเลยรวมไปถึง skill ulti อันนี้นะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นไปด้วยแล้วก็โดน damage หมู่ด้วยนะครับนี่แหละคือข้อดีของโนเอลในการเอามาช่วยในเรื่องของการลง dungeon ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวนี้นะครับเสียดายแย่เลยนะเพราะว่าคนที่มาเล่นใหม่นะครับอาจจะต้องรอกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์เพื่อที่จะเอาตัวโนเอลตัวนี้เข้ามาสู่ทีมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ monster แล้วก็ลง dungeon ได้ดีมากๆเลยสำหรับโนเอลร่างนี้นะในส่วนต่อไปนะครับคือตัวที่ 2 ก็คือจูเลียตนั่นเองนะครับผมจูเลียตนี่เป็นตัวละครที่เอาไว้ลง PVP เป็นหลักนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราจะเน้นในส่วนของ PVE ด้วยก็ต้องมี PVP ด้วยเช่นกันนะครับความสามารถของจูเลียตเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการโจมตีประเภท stun แล้วก็ลดความคล่องตัวนี่แหละครับเนื่องจากว่าตัวจูเลียตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลด passive ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือการเพิ่มดาวเนี่ยการที่เพิ่มดาวขึ้นถึง 5 ดาวเนี่ยจะทำให้จูเลียตตัวเนี้ยตายเกิดได้นะครับสมมุติว่าเราร่วงไปทีนึงแล้วเราสามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้และเลือดเต็ม 100% ด้วยนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับส่วนในเรื่องของข้อดีต่อไปก็คือการลดความคล่องตัวแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวของเราเนี่ยแหละครับมันทำให้การใช้งานใน turn ของแต่ละทีมเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าความคล่องตัวก็คือการโจมตีศัตรูนั่นเองนะถ้าเกิดเราลดความคล่องตัวของเขาเนี่ยเขาก็จะมี turn ที่ช้ากว่าเราเราก็จะโจมตีเขาได้บ่อยมากขึ้นนะครับนี่คือเหตุผลที่จูเลียตเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของ stun กับ turn พิเศษด้วยนะครับที่อารมณ์คล้ายๆแอสตาร่างนักเรียนนั่นแหละมันจะสามารถทำการโจมตีแบบติด stun ได้แล้วก็ถ้าเกิดเราทำการโจมตีด้วย ulti ไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูร่วงไปนะครับเขาก็จะสามารถใช้งาน skill ต่อไปได้ทันทีเลย ก็คือ skill 2 กับ skill 1เนี่ย มันเลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยควรที่จะมีนะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดไม่ทันเนี่ย อันนี้ก็ถามว่าเสียหายมากไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลง PVP เนี่ย อันนี้หนักแน่นอน และตัวที่ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือมิโมซาเวอร์มิเลียนนั่นเองนะครับผม มิโมซาตัวนี้นี่เป็นตัวละครสาย heal ตัวเดียวของทีมสีเขียวแล้วนะครับ นอกจากนี้คือจะไม่มีตัวไหนเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ healer เนี่ยมีแค่มิโมซาตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับผมของทีมนี้นะ ความสามารถของมิโมซาเนี่ยหลักๆเลยที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ ulti เนี่ยแหละครับที่จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ ลองคิดดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดเรามีจูเลียตอยู่ในทีมด้วยแล้วมีมิโมซาด้วยเนี่ยจูเลียตตายไป2ครั้งแล้วนะก็คือตายเกิดมารอบนึงเลือดเต็มหลอดแล้วก็ตายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมิโมซาก็สามารถใช้ ulti ได้ในช่วงเวลานั้นแหละครับจะทำให้จูเลียตเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ในทันทีด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามิโมซาเนี่ยเป็นทีมเขียวด้วยส่วนหนึ่งนะถ้าจะเล่นกับทีมสีฟ้าอย่างจูเลียตเนี่ยอาจจะมีพวกแบบ passive บังคับใช้ของตัวละครอื่นที่ต้องใช้ทีมสีฟ้าล้วนเนี่ยมิโมซาก็อาจจะไม่ได้ถูกเลือกมานะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความสามารถของการ heal อะไรต่างๆนะครับมิโมซาทำได้ดีมากๆเลย และอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือทางฝั่งของชามี่นั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีชามี่ถามว่าเป็นอะไรมากไหมมันก็จะมีตัวคาวโนะเนี่ยแหละที่กำลังจะเข้ามานะครับพอช่วยเราได้อยู่นะเพราะเป็น healer สีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีชามี่เนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันได้แต้ม SP มาด้วยแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่องนะครับไม่ได้แบบว่าชาร์จตูมเดียวแล้วได้เลือดเลยอะไรเงี้ยจะค่อยๆเพิ่มเลือดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับส่วน passive เนี่ยจะให้พลังชีวิตสูงสุดถึง 10% เลยนะถ้าเกิดเราปลดไปได้นะครับส่วนเรื่องของ skill นะครับแตกต่างจากชามี่ SR แน่นอนครับเพราะว่ามันมี skill heal หมดเลยในส่วนของชามี่ SR เนี่ย skill 3จะไม่ใช่การ heal นะมันก็เลยมีข้อดีตรงนี้แหละครับเข้ามาช่วยด้วย ถ้าเกิดว่าใครพลาดเนี่ยถามว่ามีปัญหาหนักไหมก็ไม่ครับมีคาวโนะแลกเปลี่ยนได้อยู่ ความสามารถของตัวนี้เนี่ยมันเน้นในส่วนของการฟื้นฟูอย่างที่ผมบอกไปนั่นนะครับ พยายามให้ตัวชามี่เนี่ยใส่เลือดให้เยอะที่สุดเลยเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมเน้นเลือดไว้ off เลือดหลักๆนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเลือดเนี่ยได้เยอะมากขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าใครใส่ off ถูกนะครับมันก็จะมีตัวที่เล่นค้าๆกันไปนะครับหลายตัวเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นทีมที่เอาไว้ลง PVP ด้วยส่วนหนึ่งนะครับบางคนก็อาจจะใช้ตัวฟินลันกับวอลทอสนะครับ2ตัวเนี้ยในการแบบเล่นทีมเร็วก็คือลง PVP ไปทีมเร็วนะแล้วก็มีจูเลียตกับโนเอลด้วยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเล่นทีมยื้อหรือว่าจะเล่นทีมที่มีสาย heal เนี่ยก็ควรที่จะมีตัวนี้ไว้เลยนะครับก็คือวิลเลียมแวนเจนนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับขอแค่เราปลดล็อกให้มาถึง5ดาวเท่านั้นเพียงพอนะครับผมเนี่ยปลดล็อกไปถึง5ดาวปุ๊บ แล้วก็พลังชีวิตเวล100อะไรพวกนี้ไปด้วยแล้วกันมันจะได้ส่วนของค่าความเร็วเนี่ยมากที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะว่าความสามารถของวิลเลียมเนี่ยจะเน้นไปส่วนของการเคาน์เตอร์ซะมากกว่านะครับผมก็คือใช้ skill ที่3ในการเคาน์เตอร์นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะให้การเคาน์เตอร์กับฝั่งเรานะครับที่มี damage มากที่สุดนะอย่างเช่นยามิหรือว่าแอตตาหรือว่าเป็นโนเอลอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill แรกเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับมีโอกาสแค่ 40% ก็จริงนะแต่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแปลงร่างได้นะครับผมเนี่ยผมขอยัดไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยติดเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับไอ้ transform เนี่ยแหละครับคือข้อดีอย่างหนึ่งของตัววิลเลียมเลยถ้าเราติดปุ๊บเนี่ยแดกไปพักหนึ่งเลยนะก็ต้องรอ turn ต่อไปเพื่อที่จะ ใช้ skill ต่อได้ อันเนี้ยถ้าเราลง PVP นะครับสามารถใช้ได้แล้วมันติดเลยนะสบายมากเลยครับสบายกว่า skill 3กับ skill 2เยอะเลยนะครับผมเพราะว่า skill 3กับ skill 2เนี่ยมันเน้นในเรื่องของความคล่องตัวเป็นหลักไงถ้าสมมุติเจอทีมเร็วปุ๊บเนี่ยสาด skill 2ใส่ให้กับตัวที่มี damage มากที่สุดเลย แล้วก็พยายามเล็งไว้ว่าตัวไหนมันทำ damage แรงที่สุดก็ใส่กับตัวละครฝั่งตรงข้ามได้เลยครับแค่นั้นแหละครับสบายแล้วถ้าเกิดว่าเราจบเกมได้ใน turn แรกอะทีมเร็วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่มีตัวละคร damage อีกสักหนึ่งตัวไว้โจมตีเราแล้วและก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของมาร์ทนั่นเองความสามารถของมาร์ทหลักๆเลยเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการลดความเสียหายที่รับ 5% นะครับแล้วก็เรื่องของการปิดกั้น buff ด้วยหลักๆแล้วนะครับตัวแท้งเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของโยยุเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการลงพวก dungeon หรือว่าลงหอคอยที่เลเวล 80 ใช่ไหมจะเป็นต้องใช้ stun ของมาร์ทนะครับเพื่อให้ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถออก skill ได้อันนี้แหละคือข้อดีครับพวก stun พวกใบหรือว่าพวก transform ของแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีแบบแตกต่างกันมากเลยนะครับแต่หลักๆที่ใช้ด้วยกันได้เนี่ยก็คือออก skill ไม่ได้เนี่ยแหละครับมันจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยยืนได้นานขึ้นแล้วก็ฝั่งศัตรูจะโจมตีแค่กับมาร์ทด้วยนะครับอันนี้แหละเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าใครปั้นไว้นะครับแนะนำให้ใช้ได้เลยนะตัวนี้ใช้ได้ยาวๆมากแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเสริมให้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับก็คือทางฝั่งของ Rades Spirito นะตัวนี้เนี่ยความสามารถหลักๆเลยก็จะเน้นในส่วนของ barrier นะครับผมที่เอาไว้เล่นควบคู่กับโนเอลไปด้วยจะเอามา combo ร่วมกันได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายป้องกันนะเวลาลง PVP ปุ๊บเอาตัวเนี้ยไปลงทีมป้องกันเนี่ยโอ้โหลำบากแน่นอนครับถ้าทำ damage ให้ตายในทีเดียวเนี่ยยากมากๆเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของ passive ที่จะปลดล็อกเมื่อขึ้นระดับ LR แล้วนะยังเพิ่มความเร็วให้บวก 7 ด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ skill แรกก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับมันมีสถานะติดพิษแต่มันก็มีโอกาสประมาณ 45% เองครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะถ้าจะเอาแบบติดพิษนี่ไปเน้นพวก barrier หลักๆเลยดีกว่านะที่จะได้ barrier ด้วยแล้วก็ได้ความอดทนเพิ่มมากขึ้นนะครับประมาณเลเวล3อยู่ที่ 25% แล้วก็ปิดกั้นสถานะผิดปกติอีกต่างหากนะตรงนี้เป็น skill ที่ดีมากๆเลยครับถ้าเกิดเราจะเน้นสายยืนป้องกันไว้ทีมที่มาตีเราฝั่งตรงข้ามที่เป็น PVP เนี่ยก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีเลยพอๆกับมาร์ทเลยนะครับรวมถึง skill 2ที่เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับถึง 140% เลยเอามาลง dungeon หรือว่าเอามาลงพวกหอคอยเนี่ยก็ยังคงมีคนใช้ลาเดสตัวนี้อยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วตรงนี้แหละครับคือทีมหลักๆที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเล่น PVP ผมก็มีทีมแนะนำอยู่เหมือนกันก็จะเน้นเป็นสายความเร็วไปเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ทีมก็จะอยู่ที่มีตัวละครที่เน้นความเร็วที่เราปั้นได้ง่ายๆครับก็จะมีฟินลันวอลทอสอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แหละส่วนที่เหลือเนี่ยทีมก็จะเซตประมาณนี้เลยครับแต่ว่าจะมีอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทีมที่เป็นสายยื้อที่แบบว่าเน้นป้องกันไปด้วยแล้วก็ฮิวเลือดไปด้วยนะครับก็จะมีทางฝั่งของมิโมซ่าหรือจะเป็นทางชามี่ก็ได้นะครับสับเปลี่ยนกันเนี่ยเอาไว้ต่อสู้กับทีมที่เน้นความเร็วก็แล้วกันนะครับให้วิลเลียมเนี่ยขึ้น5ดาวให้ได้ก่อนแล้วกันค่อยว่ากันใหม่นะแต่ว่าวิลเลียมก็ถ้าไม่ใช่สายเติมก็อาจจะขึ้นยากหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ